ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมาก เป็นวิกฤตครับ จึงจำเป็นครับที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันทำให้ COVID-19 ลดลงครับ สิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุด และทุกคนทำได้ครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีด้วยทำ2อย่างครับ คือ 1 สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้แนบ ชิดกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูกครับ อาจจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าชั้นเดียวก็ได้หรือ2ชั้นโดยมีหน้ากากอนามัยอยู่ชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกครับ ร่วมกับการเว้นระยะห่างครับ 1-2 เมตรนะครับ ท่านทั้งหลายทำในทุกที่ครับ เมื่อจะพบปะใครก็ตามทำสองสิ่งนี้ร่วมกันเสมอนะครับทำให้มากที่สุดครับ แม้แต่ในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยจะเป็นมาตรการเชิงรุกที่ทำให้ COVID-19 ลดลงได้เป็นอย่างดีครับ โดยฝีมือของพวกเราเองนะครับ ติดตามมาต่อไปครับ วันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้นนะครับ 1,983 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ 1,974 ราย จากต่างประเทศ 9 รายครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด 88,907 รายครับ เรามี 34 คนที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปทั้งหมด 486 คนครับ เรายังมีอีก 29,378 รายอยู่โรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม 9,000 กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป 20,000 กว่ารายครับนะครับ ที่มาดูครับ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ผู้ป่วยเสียชีวิตในวันนี้นะครับ มาจากจังหวัดสมุทรปราการ 13 ราย กรุงเทพมหานคร 10 ราย ที่มาจากสมุทรปราการ 13 ราย เพราะว่าสมุทรปราการรายงานผู้ป่วยที่เสียชีวิต ตลอดสัปดาห์ครับ คือเขายืนยันให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะครับ 13 ราย จึงมารายงานเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นทีเดียว 13 รายนะครับ กรุงเทพ 10 รายครั้งเดียวครับนะครับ นครปฐมและปทุมธานีจังหวัดละ2รายครับ จังหวัดละ1รายก็มีสุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบูรณ์ ชลบุรี นครนายก และสระแก้วครับนะครับ เที่ยวนี้ครับเป็นชาย 16 หญิง 18 พอๆกันนะครับ ค่าอายุกลางคือ 66.5 ปีนะครับ ตั้งแต่ 33 ถึง 93 ปีครับนะครับ มีต่างชาติ 1 รายนะครับ แล้วก็ โรคเรื้อรังครับ มี 2 คนที่ปฏิเสธโรคประจำตัวนะครับ โรคที่พบมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงและเบาหวานนะครับ ก็มีที่เหลือก็มีไขมันในเลือดสูง ไตเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคตับ จิตเวช โรคอ้วน โรคปอดเรื้อรัง และก็ติดเตียงนะครับ คนที่เสียชีวิตในเที่ยวนี้ติดต่อมาจากไหนครับพบว่าติดต่อมาจากคนในครอบครัวถึง12คนใน34คนนะครับแล้วก็ติดจากคนอื่นๆครับเช่นเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน10คนนะครับเห็นไหมครับว่าติดชัดเจนจากคนสู่คนนะครับมาจากจังหวัดที่เสี่ยง6คนอาชีพเสี่ยง4คนนะครับเช่นขับรถแท็กซี่นะครับทำงานในตลาดนะครับและไปสถานที่แออัด2คนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดในบ้านยังสำคัญเพราะเป็นตัวแพร่ระบาดแต่ละวันที่กล่าวมาให้ทราบผู้ที่เสียชีวิตในเที่ยวนี้ก็มาจากการ ติดจากคนในบ้านเป็นส่วนใหญ่ครับนะครับมาดูต่อครับ มาดูต่อว่า ผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อ ในประเทศนะครับทั้งประเทศเลยมีคนติดเชื้อ 1,983 รายในประเทศ 1,974 รายครับนะครับแล้วก็ในต่างประเทศ 9 รายนะครับในการติดเชื้อในประเทศ 1,974 รายเนี่ยมี2กลุ่มครับคือกลุ่มหนึ่งเป็นมีอาการนะครับไปตรวจเจอเชื้อครับ จึง รับรักษาโรงพยาบาลนะเป็น COVID-19 นะครับหรือไม่ก็อีกพวกหนึ่งในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับแพร่ระบาดคนที่ติดสัมผัสกับคนอื่นแล้วก็พบเจอเชื้อก็เข้ารักษาโรงพยาบาลครับนะครับพวกนี้นี่วันนี้มี 1,328 รายครับนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับไม่ทราบว่าติดนะครับคือไม่มีอาการนะครับจึงจำเป็นต้องไป ขอตรวจสุ่มตรวจนะครับเรียกว่าเป็นการตรวจเชิงรุกในชุมชนครับมีมากหน่อย646รายในเที่ยวนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการระบาดในเที่ยวนี้เรามีคนซึ่งเราไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นมันติดได้ครับนะครับมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อว่าคลัสเตอร์ต่างๆที่มีการแพร่ระบาดในประเทศวันนี้นะครับมีคลัสเตอร์อะไรบ้างนะครับก็มี4คลัสเตอร์ครับคลัสเตอร์สถานบันเทิงคลัสเตอร์ตลาดชุมชนขนส่งคลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับคลัสเตอร์แรกเริ่มเลยคือคลัสเตอร์สถานบันเทิงนำมาแพร่ระบาด แล้วก็เป็นแพร่ระบาดต่อเนื่องเข้าไปในชุมชนนะครับวันนี้คลัสเตอร์สถานบันเทิงกำลังจะหมดไปแล้ววันนี้เหลือเพียง3รายเท่านั้นนะครับส่วนคลัสเตอร์ตลาดชุมชนและขนส่งก็ต่อเนื่องมาจากสมุทรสาครและปทุมธานีนะครับแล้วก็เติมด้วยคลัสเตอร์เที่ยวนี้ก็จำนวนไม่มากครับวันนี้เหลือเพียง56รายด้วยกันนะครับแต่จะมีคลัสเตอร์ใหญ่2คลัสเตอร์ครับคือคลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันกับคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็หมายความว่าคนที่แพร่เชื้อมาจากสถานบันเทิงมาแพร่กระจายในครอบครัวในที่ทำงานในชุมนุมชนต่างๆในงานต่างๆนะครับ นี่แหละครับเป็นการแพร่ขณะนี้นะครับเราก็พบว่าคลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันเที่ยวนี้มี774รายนะครับคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆมี 1,141 ราย2คลัสเตอร์จะใกล้เคียงกันครับแต่วันนี้คลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆจะเยอะหน่อยนะครับมาดูต่อครับมาดูใน scoreboard ครับเป็นการแสดงจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดเราจะเห็นว่าจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครครับผู้ป่วยสะสมเที่ยวนี้ 21,000 กว่ารายแล้วนะครับอันดับ2คือนนทบุรีครับผู้ป่วยสะสมเพียง 4,000 รายอันดับ3เชียงใหม่ครับผู้ป่วยสะสมเพียง 3,900 กว่ารายนะครับก็จะลดหลั่นกันตามลงมาเรื่อยๆส่วนมากแล้วจังหวัดที่มีเยอะก็คือจังหวัดที่มีคนเยอะคือจังหวัดใหญ่กับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจังหวัดเล็กๆเรื่อยๆจังหวัดอื่นจะเหลือเลข2หลักเท่านั้นเองครับนะครับมาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อว่าในการระบาดวันนี้ครับเราพบว่าที่กรุงเทพมหานครนะครับจากจำนวนประมาณ 1,900 กว่าคนนี้เนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครพบ976คนเห็นไหมครับ ประมาณ 1,000 คนพบในกรุงเทพจาก 2,000 คนกรุงเทพสัก 1,000 คนนะครับ อันดับที่2นนทบุรีครับ266คน3สมุทรปราการครับ110คนจากนั้นก็ลดหลั่นลงมานะครับจาก57ลงมาหรือจนกระทั่งถึง28คนนะครับในจังหวัดชลบุรีสุราษฎร์ธานีอยุธยาสมุทรสาครจันทบุรีปทุมธานีและปัตตานีครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดอยู่ในเมืองใหญ่และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับมาดูกันที่แพร่ระบาดจากต่างประเทศวันนี้ครับ มาจากมาเลเซีย3รายครับเยอรมนี1รายสวิตเซอร์แลนด์1รายกัมพูชา2รายลาว2รายครับสำหรับลาวกัมพูชานี่มาจากเส้นทางธรรมชาติครับนะครับส่วนที่อื่นก็เข้าตามกติกาก็กักไว้ที่ state quarantine ครับ2รายนี้ก็ถูกจับเข้าไปรักษาครับนะครับมาดูต่อครับ มาดูต่อว่าการระบาดทั่วประเทศนะครับมาดูลักษณะการระบาดทั่วประเทศแต่ก่อนอื่นขอเรียนก่อนว่าวันนี้มีการระบาดประมาณเท่าเดิม ประมาณ 2,000 คน ครับ 1,900 คนเกือบ 2,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ มันมีการระบาดตั้งแต่แรกเริ่ม 1 เมษายนจนกระทั่งถึง 24 เมษายนสูงสุดครับจากนั้นก็ลงมาครับลงมาแต่ลงมาไม่หมดลงมาเพียงเล็กน้อยก็ ติด เป็นการระบาดที่ลดลงนะครับแต่ว่าชะลอตัวลงแล้วก็ ยังมีการระบาดต่อเนื่องขณะนี้ครับนะครับก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามาตรการที่เราทำเป็นมาตรการตั้งรับได้ผลครับทำให้การระบาดชะลอตัวลงนะครับแล้วก็เป็นเส้นตรงในขณะนี้นะครับยังไม่ลดลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเมื่อไหร่เราใส่มาตรการรุกเข้าไปมันก็จะลงครับสิ่งมาตรการรุกอันหนึ่งที่สำคัญครับคือพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องและเว้นระยะห่างทุกพื้นที่เมื่อพบกับ พบปะผู้คนคนอื่นนะครับจะช่วยทำให้เป็นมาตรการเชิงรุกแล้วมันก็จะลงมาอย่างชัดเจนครับหรือไม่เราก็ฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับก็จะช่วยครับนะครับก็เป็นมาตรการเชิงรุกอีกอันหนึ่งนะครับเอาละครับมาดูกันต่อครับมาดูลักษณะการระบาดทั่วประเทศนะครับมาดู กราฟเส้นตรงครับเป็นกราฟเส้นตรงสีฟ้าแล้วก็มีสีเหลืองอยู่ข้างบนนะครับอันนี้เห็นชัดๆนะครับว่ามีการระบาดค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก1เมษายนจนทั้งถึง24เมษายนแล้วจากนั้นจะค่อยๆชะลอตัวลงแล้วก็จะค่อยๆอยู่ในระนาบเดียวกันในขณะนี้นะครับยังลงไม่หมดครับนะครับแต่ก็มีสิ่งที่ดีครับว่าต่างจังหวัดได้มีการลดจำนวนผู้ป่วยลงนะครับมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อมาดูการ มีการ สรุปเปรียบเทียบการระบาดทั้ง3ครั้งถึงการผู้ที่เสียชีวิตนะครับจะคล้ายๆกันทั้งหมดครับโดยเน้นที่ว่าผู้ป่วยเสียชีวิตจะเป็นผู้ป่วยที่1มีอายุสูงกับ2มีอาชีพมีโรคครับมีโรคประจำตัวนะครับเรียนให้ทราบแล้วเมื่อตอนเมื่อกี้นี้นะครับโรคประจำตัวมีอะไรบ้างที่พบบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับถ้าท่านเป็นท่านต้องรีบรักษาอย่าทิ้งเอาไว้นะครับเพราะท่านจะเสียชีวิตได้เร็วเที่ยวนี้ครับนะครับมาดูต่อครับกรุงเทพมหานครครับ เมื่อกี้ตัวเลขชี้ให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเลขกรุงเทพมหานครมีเยอะเป็นครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็มาดูครับมาดูกราฟอันนี้ครับ กราฟเส้นตรงสีแดงสีน้ำเงินและสีเขียวนะครับเป็นกราฟแสดงการระบาดจำนวนผู้คนของการระบาด สีแดงคือระบาดในประเทศสีเขียวคือระบาดในต่างจังหวัด71จังหวัดสีฟ้าคือการระบาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าสีเขียวที่อยู่กลางนี้เนี่ยค่อยๆลาดลงเรื่อยๆก็แสดงว่ากำลังจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆส่วนของกรุงเทพมหานครเป็นสีน้ำเงินนะครับของประเทศเป็นสีแดงมันก็จะไปด้วยกันครับขณะนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงกำลังมีทิศทางขึ้นด้วยนะครับซึ่งต้องติดตามมันต่อนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าขณะนี้ต่างจังหวัดกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับเราตั้งรับอยู่จึงจำเป็นทุกคนต้องช่วยกันรุกโดยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างจะช่วยเป็นอย่างมากครับนะครับมาดูต่อครับมาดูใน scoreboard นะครับใน scoreboard อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอันเปรียบเทียบเลยครับว่าแสดงอัตราของผู้ติดเชื้อระหว่างกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลกับต่างจังหวัดนะครับเดิมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเท่ากับต่างจังหวัดจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับแต่วันนี้ตัวเลขนี้ค่อยห่างออกไปนะครับคือตัวเลขกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมากกว่าต่างจังหวัดเป็น3ใน4แล้วในเวลานี้นะครับมาดูครับมาดูกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับมาดูในแผนผังของกรุงเทพมหานครจะเห็นชัดเจนครับว่ามีการแพร่ระบาด ซึ่งกรุงเทพมหานครมีคน10ประมาณ10ล้านคนนะครับ มีการแพร่ระบาดมากในชุมชนที่มีคนหนาแน่นมาดูครับก็จะเห็นว่าที่มีการแพร่ระบาดอันดับหนึ่งนะครับชุมชนแออัดคลองเตยคลัสเตอร์ที่สำคัญที่1ใน10 10 12คลัสเตอร์เลยนะครับ1ชุมชนแออัดคลองเตย2ชุมชนบ่อนไก่3แคมป์คนงานอ่อนนุช4ตลาดสำเพ็ง5ชุมชนบ้านยวนแยกมหานาค6ชุมชนแฟลตดินแดงและไล่ลงมาอีกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการแพร่ระบาดเที่ยวนี้เป็นการระบาดคนสู่คนจากคนที่มีคนเยอะๆก็จะมีการแพร่ระบาดได้ง่ายจึงจำเป็นครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างสำคัญที่สุดครับนะครับแล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องคุมการระบาดเที่ยวนี้กทมก็ได้ดำเนินการครับตรวจเชิงรุกแล้วก็เอาคนที่ แยกคนป่วยออกมาแล้วก็แยกให้ไม่ให้มีการระบาดแล้วก็แยกคนไม่ให้รวมกลุ่มกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราถึงจำเป็นต้อง work from home นะครับแล้วก็พยายามอย่าไปไหนครับอยู่บ้านครับดีที่สุดครับนะครับและเราวันนี้ครับเราพบคลัสเตอร์ใหม่อีกคลัสเตอร์หนึ่งคือคลัสเตอร์ค้าพลอยจันทบุรีนะครับคลัสเตอร์นี้เป็นคลัสเตอร์ของคนแอฟริกันถ้าส่วนใหญ่นะครับคนแอฟริกันที่พบเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ แรกเริ่มทีเดียวพบจากหญิงตั้งครรภ์ครับไปฝากครรภ์เจอติดเชื้อนะครับแล้วก็พบว่าสามีติดเชื้อด้วยนะครับเป็นคนแอฟริกันเป็นคนแอฟริกันสัญชาติกินีครับเที่ยวนี้นะครับเป็นการติดในคนแอฟริกันถ้าส่วนใหญ่นะครับเป็นสัญชาติกินี 90% สัญชาติมาลี 1% แอฟริกันอื่น 2% และเป็นคนไทยอีก 7% ครับนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการค้าพลอยนะครับจากจันทบุรีมากรุงเทพกรุงเทพก็มาตลาดค้าพลอยที่บางรักครับนะครับทำให้เมื่อพบแล้วทำให้เกิดเป็นการสแกนตรวจเชิงรุก พบ ผู้มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอีก 992 รายนะครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อ 137 รายใน 992 รายนี้นะครับซึ่งเป็นจำนวน 13.81% นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นคนแอฟริกันเราก็ได้มีการตรวจยีนครับพบว่าไม่มีสายพันธุ์กลายพันธุ์แอฟริกาใต้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโชคดีครับแล้วก็เนื่องจากว่าคนแอฟริกันพวกนี้มีการทำกิจสาธารณกิจร่วมกันครับคือละหมาดครับละหมาดในที่มัสยิดที่รวมกลุ่มกัน จุฬาราชมนตรีท่านจึงออกคำสั่งให้สามารถจะทำละหมาดที่บ้านได้นะครับคือแยกกันละหมาดไม่ต้องรวมกลุ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ คลัสเตอร์ค้าพลอยนี้ก็ได้มีการปิดตลาดค้าพลอยที่บางรักแล้วนะครับทำความสะอาดนะครับกักตัวสัมผัสผู้ใกล้ชิดนะครับผู้ใกล้ชิดเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเอามารักษานะครับเอาคนที่เป็นมารักษานะครับแล้วก็ พ่อค้าพลอยพวกนี้เนี่ย จะเห็นว่ามีคนแอฟริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่พวกนี้ไม่ได้ไปมากับแอฟริกาอยู่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยกันซะส่วนใหญ่ครับนะครับต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งครับคือเรื่องของการเข้าเมืองผิดกฎหมายวันนี้มีถึงประมาณเกือบ100 คนนะครับเพราะฉะนั้นชายแดนไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชามาเลเซียและพม่ายังมีคนเข้ามาอยู่ต่อเนื่องครับจึงจำเป็นครับที่ต้องช่วยกันป้องกันเพื่อไม่ให้มีสายพันธุ์กลายพันธุ์อื่นระบาดเข้ามาอีกนะครับก็ทุกวันครับเป็นเช่นนี้ครับเพราะฉะนั้นทหารตำรวจจึงต้องทำงานหนักในช่วงนี้ครับนะครับแล้วก็วันนี้ทั้งโลกยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับมีคนทั้งโลกติดเชื้อนี้แล้ว160 ล้าน กว่าคนตายไปแล้ว3,300,000 คนครับประเทศไทยอยู่อันดับที่99นะครับมีคนติดเชื้อนี้แล้ว 88,907 คนตายไปแล้ว486 คนครับนะครับ เราเกือบถึงแสนคนแล้วนะครับพี่น้องคนไทยครับต้องช่วยกันนะครับไม่ให้ติดกันมากมายนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วซึ่งจะต้องระดมการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมาตรการเชิงรุกอีกอันหนึ่งที่จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลอาจารย์พวกเรานะครับเป็นลูกศิษย์ทูลอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ